โย เอาละทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Free Fire ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราจะ มาบอก เทคนิคลับ บางทีมันก็อาจจะไม่ลับหรอกที่ทำให้ เก่งขึ้น ไม่มากก็น้อยเราต้องเข้าไป ดูในคลิปนี้กันเลย อย่างแรกก็คือการวิ่งกระโดด การวิ่งกระโดดมันก็จะทำให้แบบ ศัตรูจะยิงเราได้ยากขึ้นเพราะว่า เขาแบบเป้ามันก็ไม่ได้ตามตัวเฉพาะอะให้ศัตรูลากตาม อย่างที่สองก็คือ การกระโดดหมุนจอ กระโดดหมุนจอก็คือแบบกดกระโดดแล้วก็หมุนจอไปด้วยเพื่อที่จะ ให้เราได้ดูวิสัยทัศน์รอบๆแบบ ศัตรูมันอยู่ฝั่งไหนของเรา เราจะได้เห็นและได้แบบตั้งหลักถูกเพื่อป้องกันศัตรู อย่างที่สามก็คือการสับ scope อันนี้ต้องใช้ฝีมือจำนวนหนึ่ง การสับ scope ก็แบบ เราก็จะสับยิงสับยิงเพื่อไม่ให้กระสุนมันแตก เพราะว่าถ้าเรายิงไปนานๆกระสุนมันจะแตกมันจะไม่โดนตัวศัตรู แล้วก็ต้องสับไปเรื่อยๆแบบในคลิป แบบ สับยิงสับยิงประมาณ 4-5 นัดแล้วก็สับทีหนึ่ง กระสุนมันจะได้ตรง บางทีมันก็ไม่ตรงทุกนัดหรอกมันก็จะตรงมากขึ้น double click ที่ scope แล้วก็กดยิง แล้วก็ double click ที่ scope แล้วก็กดยิง ประมาณนี้ เนี่ย แต่อันนี้มันมองยากหน่อยเพราะว่ามันเป็น จับความร้อนไม่ใช่ scope 4หรือ scope 2อย่างที่สี่ก็คือการเวลาขับรถ ให้เราถือปืน แล้วขับรถเพราะว่าถ้าเรามีของที่เอาไปถือเนี่ยมันจะกันตูดเวลา ที่มีศัตรูยิงมาข้างหลัง มันจะกันกระสุนเราได้แบบไม่ให้เราโดนหรือเลือดลดน้อยลง แต่ถ้าเป็นกระทะจะดีกว่าคาตานะเพราะว่ามันกันได้ดีกว่า ข้างหน้ามีคนตอนนี้แล้วก็ เราขับรถอยู่แล้วก็ต้องขับผ่านก่อนเดี๋ยวเราวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง รถเราก็แบบ รถเรากันกระสุนไม่ดีด้วยโดนยิงไปแล้วแต่เลือดก็ลดไม่เยอะเพราะว่าเรามีกันไว้ข้างหลังอยู่ เพราะว่าเราโดนยิงจากหลังๆ มอไซค์เราบินไปแล้วหนึ่ง มีข้างหน้ามีศัตรู ในการสับ scope มันก็ช่วยได้ ถึงแม้จะไม่ได้มากแต่ก็ได้ดีแหละ มันก็ทำให้ศัตรูตายง่ายขึ้นและเหมือนข้างหน้า ยังมี ศัตรูอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย แล้วก็เข้าไปใกล้ๆ กระท่อม กระท่อมนั่นแหละ เพราะว่า dead zone มานะเขาวิ่งแบบเขาไม่กลัวตาย เขาไม่มีบ้านด้วย เพราะว่า dead zone เขาอยู่ใน dead zone ตอนนี้ มันก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันมีกำแพงอยู่ข้างหน้า มันมองลำบาก dead zone ก็ต้องระวังกระสุนก็ต้องระวัง แต่เราก็ฆ่าได้ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้าก็คือการตั้ง ice wall นี่เราจะกระโดดตั้ง หมุนตั้ง เนี่ยวิ่งไป กระโดดแล้วก็ตั้งแบบนี้ก็ได้ แต่ทางที่ดีคือให้เราถือ ice wall เข้าไว้เวลาจะชาร์จแล้วก็ตั้ง เวลาพันยาแล้วก็ มันเป็นเทคนิคพิเศษ เวลาการพันยาเราก็ต้องยืนชิด ice wall แล้วก็พันยาเพราะปีก ice wall มันจะกันซ้ายกันขวาให้เรา ถึงแม้จะไม่ได้มิดแต่มันก็พอช่วยได้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไลค์แชร์ติดตามด้วยนะทุกคน ก็ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้ชมบางส่วน แต่ บางส่วนก็อาจจะไม่มี แต่ก็ดูไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆถึงแม้ มันจะไม่มีสาระก็เถอะ